ตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองค่ะ
อืม
เดี๋ยวพิมจะเดี๋ยวพิมจะไปทำอะไรคอยติดตามกันค่ะ
มาทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
น้องพิมจะเอาของเล่นที่เพื่อนๆเอามาบริจาคค่ะมาให้เด็กที่นี่ค่ะในโครงการของเล่นดีๆ
จะบริจาคนั่นเงิน จะรวมเงินด้วย รวมเงินด้วย รวมเป็นอันเดียว
อันนี้เรา เขาต้องลงบันทึกว่าเราเอาอะไรมาบริจาคบ้าง
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า
นี่อันนี้ใบบริจาคแล้วนะคะ ของเล่นโครงการของเล่นดีๆให้เธอค่ะ แล้วมาบริจาคให้แล้วที่ราชบุรีค่ะ
นี่นะคะของเล่นดีๆค่ะที่เพื่อนๆส่งมาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยพวกตุ๊กตาเราก็ปนจริงๆแล้วที่บ้านยังมีอีกนะยังเอามาไม่หมดนี่เราแบ่งมาก่อน ก็จะมีตุ๊กตา ใช่มีของเล่นพวกโมเดลมีเนี่ยมีของเล่นชุดคุณหมอโบลิ่งอะไรแบบนี้นะคะ
มารับของน้องพิมพ์ละ
อ่า อ่าส่งมอบค่ะส่งมอบอ่าน้องพิมพ์คะส่งมอบหน่อย อันนี้อะไรอาม่าลงไป หนึ่งสอง สามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะหนึ่งสองมองกล้องลูกโอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมากันใหม่
อันนี้นะคะเป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีค่ะก็อยู่ ออกมาทางจากบ้านคุณแม่ที่อำเภอเมืองใช่ไหมไปทางจะไปสวนผึ้งตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำพุอ่ะไม่แน่ใจว่าอยู่กับตำบลอำเภออะไรก็เขามีเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กด้วยเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเราจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆกันที่นี่นะคะเนื่องจากตอนนี้เรามาก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็เด็กๆเขาพักผ่อนกันหมดแล้วก็เลยไม่ได้เจอเด็กๆถ้าจะมาให้เจอก็อาจจะต้องมาเวลาเที่ยงซึ่งเป็นเวลาที่เขาออกมาทานข้าวอะไรกัน สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรแบบนี้
ขอบคุณมากนะคะที่เพื่อนๆเอาเอาของเล่นมาบริจาคค่ะมามาตอนนี้น้องพิมก็ได้บริจาคของเล่นให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เรายังให้ถ้าใครยังอยากบริจาคก็ยังส่งมาได้อีกเพราะว่าก็ยังมีของบางส่วนอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปบริจาคที่อื่นอีกใช่ไหมคะเราดูว่าที่ไหนมีความต้องการแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปบริจาคเนาะที่นี่เป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองซึ่งอยู่ที่ราชบุรีก็จะเป็นเด็กประมาณอายุ แปดขวบถึงโตอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดที่กรุงเทพก็มีตรงปากเกร็ดเป็นเด็กเล็กอันนั้นคนไปเยอะมากไปบริจาคเยอะถ้าที่เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีคนมาถ้าใครอยากมาบริจาคผ่านมาทางราชบุรีไปเที่ยวสวนผึ้งก็มาที่นี่ได้นะคะเนาะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
เอารีวิวนี่